สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำกับข้าว อันนี้คือ เชฟเคาะกระทะ ตอนแรกก็ใส่น้ำมัน พอน้ำมันร้อน ใส่พริก ใส่หลายเผ็ดหลาย ใส่หน่อยเผ็ดหน่อย บ่ใส่บ่เผ็ดเลย เขาบอกว่า ถ้าเฮ็ดกับข้าวบ่เคาะมันบ่แซ่บ มันต้องเคาะ ใส่ลงไปแล้วก็ใส่ ผัดเป็ดนะคะ วันนี้จะผัดเป็ดให้กิน เคาะ ผัดไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคนหลาย ถ้าคนหลายมันจะเละ เพราะว่าเป็ดพะโล้ ต้มมาแล้วมันเปื่อย ต้องคนค่อยๆ แต่ว่าเคาะ <laughs> ต้องเคาะ ลูกนี้ต้องเคาะ กระทะกับบ่ห่าง ใส่เครื่องด้วย ใส่น้ำด้วย ทำง่าย กินง่าย อืมหอม เครื่องปรุงมาเรียบร้อย ใส่ถ้วยเดียว เราจะทำกับเคาะ เชฟ เคาะกระทะ บ่เห็นให้มันห่าง ถ้ากระทะห่าง เดี๋ยวบ่มีตังค์ซื้อบรุ ผัดเป็ดนะคะ วันนี้ผัดเป็ด สลัดแบบนี้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวหูกระทะจะพัง ต้องพิถีพิถัน เน้นเคาะถึงจะแซ่บ แล้วก็ใส่น้ำลงไป เร่งไฟนิดนึง เน้นน้ำ เน้นน้ำ น้ำราดข้าวอร่อย นี่หอมชื่นใจ นี่ผัดเป็ดพะโล้ อีกปล่อยไว้นิดนึง ทำกับข้าวไม่ต้องไปชิม ปรุงครั้งเดียวเสร็จจบ จบครั้งเดียวเวลาเดียว ตอนสุดท้ายก็ใส่ ซอส หอย ทานทำกับข้าว เราต้องใส่ซอสหอย ทีหลัง เสื้อบ่เสื้อกะบ่เป็นหยัง เราต้องเคาะ เคาะด้วย ทำกับข้าวเราต้องเคาะ ไม่เคาะจะไม่อร่อย รอสักครู่ อยู่ในขนาดนี้ปี๊บ เคาะกระทะอย่างเดียว อร่อยไม่อร่อยต้องเคาะ พูดมาร้อน เชฟร้อน เชฟร้อนมาก ต้องรอให้ อีกนิดนึง ก่อน ก่อน รอขณะรอกระทะเราต้องเด็ด ไปเด็ดใบกะเพรามาก่อนนะ กะเพรายังไม่ไม่ไม่หา ต้องไปหากะเพราก่อน <laughs> การปรุงกับข้าว ก็ปรุงทีเดียวมาเลย ใส่ถ้วยเดียวมา ไม่ต้องมาตักปักปักปัก เพราะว่าขี้เกียจขน เพราะว่าผัดข้างนอก จะไม่ขนของออกมา ปรุงใส่ถ้วยแล้วก็มาเทใส่ทีเดียว อันนี้คือใบกะเพรา พอเสร็จแล้ว เป็ดได้ที่แล้ว เราก็ใส่ซอสหอย แต่งเติมสีสันให้สดใส ปรุงให้เรียบร้อย ใส่น้ำมันหอยเสร็จแล้วก็ใส่ใบกะเพรา ยาไป ยา จะไม่โยนกระทะ เดี๋ยวจะพัง โอ้โห หอมมาก จะผัดไม่ค่อยเผ็ด เพราะว่าหลายคนกินเนาะ เราต้อง ทำ พอดีพองาม แล้วก็เคาะ หมดเคาะแล้ว <laughs> เชฟ เชฟเคาะกระทะ วันนี้ผัดเป็ดนะคะ ผัดเป็ด กับข้าวเย็น นี่ก็เสร็จแล้ว ไม่ต้องชิม อร่อยแล้ว สีสันสดใส น่ากินมาก มีการราดข้าง ใครจะชิมก็มานะ ดู อร่อยมากๆ แค่นี้ก่อนนะคะ ทำกับข้าว มื้อเย็นจ้า สวัสดีค่ะ